สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือน Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนนะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะที่คอยมาฟังป้าเดือนเมาม้อย YouTube คลิปไปแล้วก็คอยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนขอให้พี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เธอก็มาแต่งงานที่ประเทศเยอรมันนี่แหละ ประเทศที่ป้าเดือนอยู่นี่แหละนะคะ เขาก็มาอยู่กันได้มานานแล้วนะคะ ก็หลายปีแหละ เขามาอยู่กันหลายปี ยี่สิบกว่าปีผ่านไปแล้วเนาะนะคะ เธอก็บอกว่าทำไมอ่ะครอบครัวเธอน่ะถึงไม่เหมือนครอบครัวอื่นๆเขาแต่งงานกันมาก็หลายปีแล้ว ใจหนึ่งอ่ะก็อยากจะหย่ากับสามี แต่ใจหนึ่งอ่ะก็ไม่อยากที่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองไทย เพราะไม่รู้ว่ากลับไปที่เมืองไทยแล้วอ่ะตัวเองจะต้องไปเริ่มต้นยังไงบ้าง แล้วในเมื่อมาอยู่ที่นี่ความที่เราอยู่ด้วยกันแต่งงานกันก็มีลูกเนาะ จะทิ้งลูกไปมันก็ไม่ได้ง่ายนัก เพราะว่าลูกของเราเราก็รักเนาะ ถ้าเกิดเราทิ้งลูกไปเนี่ยเราจะทำยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องกลับเมืองไทยจริงๆ เอาลูกไปอยู่ด้วย การศึกษาหรือว่าการเล่าเรียนอยู่ที่เมืองไทยก็คงจะ ไม่เหมือนที่นี่ เพราะที่นี่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เงินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากรัฐบาลซะมากกว่า แต่ถ้าเมืองไทยเราก็คงจะต้องดิ้นรนหาเงินส่งเสียลูกจนเรียนจบนะคะ แต่ที่นี่เธอก็คิดว่าอย่างน้อยๆการศึกษาที่นี่ก็ ยังช่วยเธอได้แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวเธอไปบ้าง ไม่ได้มากก็น้อย เพราะว่าเธอไม่ต้องส่งเสียอะไรมากมายนะคะ เธอก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่อยากจะทิ้งลูกไปด้วย ก็เลยต้องอดทนมาตลอดว่า ต้องอยู่นะคะ ใจนะไม่ได้อยากจะอยู่ แต่ต้องอยู่เพื่อครอบครัวเนาะนะคะ ทีนี้เธอก็ เห็น แฟนพามาแต่งงานที่นี่ เธอก็คิดว่าเขาเป็นคนดีใช่ไหมล่ะ แล้วก็คิดว่าเขาจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวได้ อยู่ดีมีสุขกันได้ แต่พอมาถึงแล้วอ่ะ มันไม่เป็นอย่างนั้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า ป้าเดือนก็เคยบอกมาหลายคลิปเนาะนะว่าบางคนก็คิดว่าการมาได้ผัวฝรั่งแล้วเนี่ยชีวิตเราจะร่ำรวย เราจะอยู่ดีมีสุข เราจะเป็นมาดามอยู่หรู กินหรูอยู่สบายอะไรประมาณนั้นนะคะ อาบอกก่อนนะว่ามันไม่จริงทุกคนไป ป้าเดือนก็บอกมาหลายคลิปแล้วเนาะนะคะ ว่ามันไม่จริงทุกคนไปนะคะ หลายๆคนที่มาอยู่ที่นี่บางคนก็ ต้องทำมาหากินด้วยตัวเองกันทั้งนั้น บางคนต้องมาเลี้ยงดูฝรั่งด้วยนะคะ ฝรั่งพามาแต่งงานที่นี่แทนที่ เขาจะดูแลเราเรากลับต้องมาเลี้ยงดูเขานะคะอย่างที่เนี่ยอย่างที่ป้าเดือนจะพูดอยู่เนี่ยนะคะว่ามันเป็นความจริงอ่ะผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เธอไม่ได้รับความสุขตรงไหนเลยทำงานได้เงินเดือนมาก็ต้องมาใช้จ่ายในในบ้านในที่เอ่ออะไรอะค่าน้ำค่าไฟค่าโน่นค่านี่อยู่ในบ้านอยู่ตลอดเวลาไม่ กระทั่งการกินอยู่กระทั่งกระดาษชำระนะคะกระดาษชำระเนี่ยสามีเธอก็ไม่เคยที่จะซื้อเข้าบ้านนะ ว่าสิ่งไหนหมดก็จะมาบอกกับเมียว่านี่เธอไอ้นี่หมดนะเธอไอ้นั่นหมดนะแล้วแทนที่ตัวเองก็ทำงานมีเงินแทนที่ตัวเองก็จะ เลิกงานก็ซื้อกลับมาบ้านซะอ่าลูกเมียก็ทำงานกลับมาเหมือนกันอันไหนเบาแบ่งเบากันได้ก็ควรจะแบ่งเบาแต่นี่ไม่เลยเขาไม่เคยทำสิ่งไหนไม่ดี ก็สิ่งไหนดีสิ่งไหนหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะโยนมาให้เมียทั้งหมดนะคะเมียก็ต้องรับภาระนั้นไปทั้งที่เมียก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าฉันจะไม่ทำนะฉันจะไม่ทำอีกแล้วนะแต่เธอก็พูดไปแล้วเธอก็ต้องจำเป็นต้องทำอยู่นั่นแหละเพราะว่าเขาไม่ทำเพราะว่าสิ่งในบ้านเนี่ยถ้าไม่มีเธอทำเขาไม่ทำแล้วจะอยู่กันยังไงเธอก็คิดแต่อย่างนั้นแล้วนะคะอันนี้แหละตรงนี้นี่แหละคือเป็น ไม่ดีสำหรับเธอแต่ถ้าเธอแข็งสักนิดหนึ่งว่าเธอไม่ทำก็คือไม่ทำจริงๆทุกอย่างมันก็มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะคนหลายคนเนาะถ้าเกิดพอเขาเห็นว่าเขาทำแล้วเนี่ยเขากดเราได้ครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะต้องทำเราตลอดไปอย่านะคะเพื่อนๆจ๋าอย่ายอมให้เขาข่มขี่เราขนาดนั้นเนาะนะคะเราควรจะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเราเองบ้างเนาะเพราะอย่างน้อยๆเราก็เป็นเมียและเราก็เป็นคนที่จะมากดขี่กันขนาดนั้นอ่ะมันมันไม่ได้เนาะนะคะแล้ว เอ่อ อยู่มาไม่นานผัวก็มาบอกกับเมียว่านี่เธอเธอทำงานน่ะก็มีเงินเยอะแยะนะอ่าแล้ว เธอเอาเงินนั้นน่ะมาให้ฉันหน่อยได้ไหมให้ฉันยืมหน่อยได้ไหมเพราะว่าอ่าฉันไม่มีเงินเขากำลังจะยึดบ้านหลังนี้แล้วเมียก็ตกใจว่าเอ้าทำไมเมียจะเออเขาจะยึดงานเขาจะยึดบ้านเราได้อย่างไรในเมื่อ เราไม่ได้เป็นหนี้ที่ไหนเลยเราไม่ได้ไปกู้ธนาคารมาแล้วทำไมอยู่ๆธนาคารจะมาบอกว่าเขาจะมายึดบ้านของเรานะคะอ้าวนี้ผัวก็ร้องไห้ขึ้นมาเลยผัวก็สร้างเรื่องนะคะร้องไห้ขึ้นมาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้เงินก้อนนี้ไปให้กับธนาคารเขานะธนาคารนะเขาก็จะมายึดบ้านเราเราก็จะไม่มีบ้านอยู่กันเราจะต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่นะอ่า เพราะว่าฉันน่ะไปกู้เงินธนาคารเข้ามาเอามาสร้างประตูใหม่เอามาทำประตูใหม่เอามาทำหน้าต่างใหม่เพราะว่าหน้าต่างเนี่ยมันเก่าแล้วมันอัด ความหนาวไม่ได้เพราะว่าหน้าหนาวมาน่ะลมหนาวมันเข้ามาเวลาเราเปิด เครื่องทำความร้อนเนี่ยมันก็จะใช้น้ำมันเยอะ แล้วฉันก็เลยไปทำหน้าต่างใหม่ฉันไปกู้เงินธนาคารเข้ามาก้อนหนึ่งแล้วจนวันนั้นจนวันเนี้ยฉันก็ยังใช้หนี้เขาไม่หมดเลยแล้วฉันก็มาอยู่พักหนึ่งไม่ได้ไปใช้หนี้ธนาคารเขาแล้วเขาก็มีใบ หนังสือมาบอกว่าถ้าถึงกำหนดวันนี้วันนั้นนะเธอไม่มาเอาเงินมาชำระฉันจะต้องเอ่อยึดบ้านของเธอนะคะอ่านี่เขาก็เอาคำพูดเนี้ยเอามาเล่าให้เมียฟังเมียก็ตกใจกลัวว่าธนาคารนั่นน่ะเขาจะมายึดเอาบ้านเพราะว่าเธออ่านหนังสือไม่ออกไงคะ เพราะเธออ่านหนังสือไม่ออกนี่คือปมด้อยอย่างหนึ่งของผู้หญิงเราที่มาอยู่ต่างชาตินะคะต่างต่างประเทศการที่เราอ่านหนังสือไม่ออกนี่ก็เป็นปัญหาหนักมากๆเลยเนาะนะคะเราควรจะศึกษาเอาไว้บ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะป้าเดือนไม่ได้สอนนะคะแต่ป้าเดือนเห็นตัวอย่างมานี่แหละนะคะว่าการที่เราไม่ยอมเล่าเรียนการที่เราไม่ยอมอ่าอะไรอะทำอะไรมันเพิ่มเติมมากับชีวิตของเราบ้างก็ทำให้เขาเอาเปรียบเราได้ในช่องทางใดช่องทางหนึ่งอยู่นั่นเองเราควรจะศึกษาเรียนความรู้วิชาภาษาอย่างน้อยๆเนี่ยก็แค่อ่านออกเขียนได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีหรือว่าภาษาพอพูดกันรู้เรื่องก็ยังดีนะคะอย่าปล่อยเลยไปจนกระทั่งว่าเราทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งให้เขาต้องมา เอาเรื่องเหล่านั้นมากดดันเราได้เนาะนะคะทีเนี้ยเธอก็คิดว่าสามีจะต้องโดนยึดบ้านจริงๆเธอก็ให้เงินไปก้อนใหญ่เลยนะคะก้อนใหญ่มากๆเลยให้กับสามีไปทั้งที่เงินก้อนนั้นน่ะเธอเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่เริ่มแต่งงานกันนะคะแล้วก็ตั้งแต่เริ่มทำงานมาเลี้ยงลูกมาจนโตที่เหลือนั้นคือเงินเก็บกออมของเธอแล้วเธอก็ต้องเอาเงินก้อนนั้นน่ะเอาให้กับสามีไปเอาไปให้กับธนาคารนะคะว่ากลัวว่าธนาคารนะเขาจะยึดบ้านไปนะคะทีนี้ เธอก็ให้เงินไปแล้วเธอก็บอกเอ๊ะทำไมสามีหายไปหลายวันเลยไม่กลับเข้าบ้านเลยตั้งแต่ได้เงินไปแล้วก็ไม่มาบอกด้วยว่าธนาคารเขาพูดว่ายังไงโน่นนี่นั่นนะคะเธอก็ไม่ยอมอ่า เธอก็ คอยให้สามีกลับเข้าบ้านมาเนาะทีนี้อยู่มาสองวันน้องชายของสามีก็มาบอกว่านี่นี่เธอสามีเธอไปไหนพี่ชายฉันไปไหนไม่เห็นว่ากลับมาบ้านสองวันแล้วเนาะสามวันแล้วก็หายไปเธอเป็นเมียเขาเธอไม่รู้เหรอว่าว่าว่าผัวเธอไปไหนเขาก็ถามเนาะทีนี้ไอ้ทางผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าเห็นวันนั้นน่ะมาบอกกับฉันว่าธนาคารเขาจะยึดบ้านมาเอาเงินกับฉันไปก้อนหนึ่งที่จะไปส่งธนาคารแล้วตั้งวันนั้นจนวันนี้เขายังไม่กลับเข้าบ้านเลยวันนั้นน้องชายก็บอกเธอโดนหลอกแล้วล่ะว่าไงเพราะว่าบ้านหลังนี้น่ะไม่มีการเอาเงินเข้าธนาคารไม่มีการที่ว่าจะไปเอาเงินกู้จากธนาคารก็เขาบอกว่าเขาไปกู้เงินมาอ่าเอามาทำหน้าต่างใหม่ไม่ใช่น้องชายก็บอกไม่ใช่เธอโดนหลอกเลยล่ะเพราะว่าหน้าต่างนั่นน่ะทำมาตั้งนานแล้วเงินที่จ่ายจากจ่ายค่าหน้าต่างนั่นน่ะก็เป็นเงินของพ่อแม่ฉัน พ่อแม่ฉันเป็นคนจ่ายไม่ใช่ผัวเธอเป็นคนจ่ายไม่ใช่พี่ชายฉันเธอโดนผัวเธอหลอกแล้วล่ะผัวเธอเอาเงินไปที่ไหนเงินตั้งก้อนขนาดนั้นน่ะเธอโดนผัวหลอกแล้วนะเธอก็ร้อนตัวขึ้นมาในสิทีนี้นะคะทีนี้ คอยอยู่หลายวันสามีกลับเข้าบ้านก็มาถามว่านี่เธอเธอเอาเงินฉันไปทำอะไรแล้วไหนเธอบอกว่าเธอเอาเงินไปใช้หนี้ธนาคาร สามีก็โกรธใหญ่เลยว่าใครเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เธอฟังแล้วทำไมเธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงนะคะเธอก็บอกว่าบอกมาว่าจริงหรือไม่จริงแล้วเธอเอาเงินฉันไปอ่ะเธอจะทำยังไงเขาบอกว่าฉันเอาเงินไปใช้หมดแล้ว ไม่มีให้เธอหรอกแล้วฉันยืมก่อนแล้วกันแล้วยังไงฉันก็อ่าค่อยใช้เธอทีหลัง เมียก็ไม่ยอมสิคะเมียก็เลยต้องยื่นข้อกำหนดออกไปว่าเธอหลอกฉันได้ครั้งเนี้ยครั้งที่เท่าไหร่แล้ว แต่ครั้งนี้เธอเอาเงินฉันไปเยอะเหลือเกินเธอจะต้องไปโอนที่หลังบ้านที่เหลืออีกแปลงหนึ่งเป็นชื่อของเธอมาเป็นชื่อของฉัน ถ้าเธอไม่ยอมทำฉันจะฟ้องเธอว่าเธอลักยักยอกเงินของฉันไปนะคะ ถ้าเธอคิดว่าเธอทำได้ก็ลองดูฉันจะ เอาเธอเข้าคุกให้ดูเมียก็ยื่นคำขาดแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าน้องชายเขามายุไงเธอทีนี้ สามีก็กลัวว่า เมียจะเอาจริงๆขึ้นมาเอาเรื่องจริงๆขึ้นมาสิคะก็รีบไปเซ็นโอนที่ที่มีอยู่ในชื่อของเขานะคะเอามาโอนให้เป็นของเมียไม่งั้นเรื่องจะไม่ยุติแน่ เพราะเธอคิดว่าอย่างน้อยๆเธอไม่ได้เงินคืนเธอได้ที่ผืนนั้นคืนมาก็ยังดีถึงแม้ว่าที่ผืนนั้นอะราคาจะไม่ได้เท่ากับเงินที่สามีเอาไปแต่เธอก็คิดว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้มีอะไรหยิบจับกลับคืนมาบ้างเนาะนะคะนี่แหละค่ะ คนเรานะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสามีกันอย่าลืมนะคะว่าถ้าเราไม่เก่งจริงอ่ะอย่าคิดว่าสามีจะยอมให้เรานะคะเราไม่จำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นแต่อย่าให้เขามาข่มเราได้นะคะลาไปแล้วนะคะคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะอืออย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะอย่าให้ใครมาข่มเราได้นะคะ